มือใหม่เบอร์แปดสิบสองค่ะ มือใหม่เบอร์แปดสิบสอง
อ่ะนะครับ จะแกะเองก็ไม่ให้แกะนะ แหมมันอยู่ใกล้นั่นซะด้วย เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาชมกันต่อนะครับเมื่อกี้ฝากไมค์ให้กับน้องสาวไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับน้องตั๊กแหมผมปวดปวดห้องน้ำพอดี แล้วพอได้ยินเสียงน้องตั๊กก็ขี้ไม่ออกครับ เสียงมันแหลมเหลือเกินแน่แน่แน่มันแทงไว้ในไส้กลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ คน คนดูระวังรถด้วยนะครับรถระวังคนดูด้วย คนดูระวังรถด้วยรถก็ระวังคนดูด้วยนะครับเอามาดูครับน่าจะเป็นจาก สุพรรณบุรีหรือเปล่าเสือสุพรรณหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอดูเบอร์ก่อนถึงเบอร์ไหน ในรุ่นของไลท์คอครับคันนี้ ในรุ่นของไลท์คอครับ หมายเก้าสิบสองครับลูกไลท์คอ เก้าสิบสองไลท์คอครับ ไอ้พังบางระจันครับแม่บางระจันออฟโรดครับ ไอ้เจ้าพังครับ แข่งทั้งพ่อทั้งลูก